ขอโทษนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เราเลิกกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิ ช่วงนี้เป็นไรวะ ก็หนูเป็นคนทำหล่นเองหนูก็ต้องเก็บเองสิมันเป็นความผิดของหนูนะแล้วจะมาโกรธอะไรพี่อ่ะ อีกอย่างเรื่องเล็กน้อยแค่นี้จำเป็นต้องเลิกกันด้วยอ่ะมันงี่เง่าเกินไปปะวะ
แล้วสำหรับพี่อะมันมีเรื่องไหนบ้างที่เป็นเรื่องใหญ่อะ พี่รู้อะไรปะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยพอมันรวมกันทีละหลายๆเรื่องอะมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกัน
แหละเพื่อนรอก่อนรอก่อน
ก็ตอนพี่เล่นเกม
รอเข้าพร้อมกันสิ
พี่ทำเหมือนหนูไม่มีตัวตนเลย
นั่นแหละเพื่อนรอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกันรอก่อนรอก่อนพร้อมกัน
พี่บอสดูดิ หนูไปทำเล็บมาแล้วช่างเขาตะไบโดนเนื้อหนูเนี่ยเจ็บมากเลย
เฮ้ย
โอ้
จังหวะ
ยเป็นแผลเลยอะพี่ดูสิใหญ่ด้วย
เฮ้ย อ๋อสวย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 เฮ้ยสวยเพื่อนสวยเพื่อนนั่นแหละมังกรเสร็จเดี๋ยวเราดันเลนกลางต่อเลยนะได้ได้สุดยอดเด็กทีมเวิร์กต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เทศกาลก็ไม่มีฉลองหรือเซอร์ไพรส์อะไรทั้งนั้น ทั้งที่ตอนจีบกันแรกๆก็เคยมี
ดูดิมีดอกไม้ด้วยอะไหนๆวันนี้ก็เป็นวันครบรอบของเราสองคนแล้วไปซื้อดอกไม้กันดีกว่า
จะไปซื้อทำไมอ่ะดอกไม้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เหี่ยวแล้วเปลืองตังค์เปล่าๆนะ
อันแน่นี่อย่าบอกนะว่าพี่มีของขวัญที่จะเซอร์ไพรส์หนูอยู่อะ
เซอร์ไพรส์บ้าเซอร์ไพรส์บออะไร นี่เราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วแล้วของพวกนี้มันจำเป็นด้วยเหรอ พี่โคตรไม่เข้าใจเลยเว้ยว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยชอบคิดแต่เรื่องไร้สาระคิดแต่เรื่องเสียเงินด้วย หนูทาอะไรอ่ะ
อ๋อทากันแดดลิกิไงตัวเนี้ยกันแดดกันน้ำแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวด้วยเออเดี๋ยวโบนัสจะออกแล้วนี่อีกสองวันอ่ะงั้นดีเลยเดี๋ยวหนูอ่ะจะไปซื้อตุนไว้เพราะว่ามันใกล้จะหมดละ
เออคือพี่ต้องซ่อมห้องน้ำให้แม่พี่อ่ะพี่คงหาเงินมาซื้อให้หนูไม่ทันหรอกนะ
อ๋อหนูก็ไม่ได้กะว่าจะให้พี่ซื้อให้อยู่แล้วหนูจะใช้โบนัสของหนูซื้อเองอ่ะ
จริงเหรอ โอ้ยโล่งอกไปทีจะได้ซื้อรองเท้าไนกี้ที่อยากได้เลย แต่ทุกเรื่องที่หนูพูดมาพี่ยังไม่เห็นว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ถ้ามีเวลาคิดเรื่องปัญญาอ่อนพวกนี้ได้นะพี่ว่ากลับบ้านไปทำความสะอาดบ้านไปล้างถ้วยไปซักผ้าดีกว่าไหมไป
ใช่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเรื่องปัญญาอ่อนไปหมดแล้วนี่
นี่เราใส่ถุงเท้านอนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เก็บเอาไว้ในใจบอกใครไม่
ที่รักตื่นมากินข้าวได้แล้ว
ลับเรื่องเดียวที่อยู่ข้างใน
เป็นไงบ้าง หลับสบายไหมอุ่นเท้าด้วยใช่ไหมล่ะ
นี่พี่เป็นคนใส่ถุงเท้าให้หนูเหรอ แล้วคิดยังไงอะถึงใส่ให้
ก็หนูบอกว่าหนูเย็นเท้านี่พี่เป็นห่วงพี่ก็เลยใส่ให้ไงแล้วพี่ก็ซื้อเสื้อกันหนาวมาให้ด้วยหนูชอบไหม
อะไรที่พี่ซื้อให้หนูอ่ะหนูก็ชอบหมดแหละ
นี่
เพราะเมื่อก่อนพี่ใส่ใจทุกอย่างที่หนูพูด ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆที่หนูแค่บ่นลอยๆก็ตาม
สุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆปล่อยให้แตก
พี่ถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะ
โอเคค่ะเออแล้วพี่ได้ซื้อดอกไม้มาให้หนูไหม
เฮ้ย พี่ลืมไปเลยอ่ะคือวันนี้พี่ยุ่งมากอ่ะพี่เลยไม่ได้ซื้อพี่ขอโทษนะแต่ตอนนี้พี่ก็ถึงหน้าบ้านเราแล้วด้วยอ่ะ
โอเคค่ะ
พี่ให้
เออ เดี๋ยวก่อนนะ ไหนพี่บอกว่าพี่ลืมไม่ใช่เหรอแล้วนี่พี่ไปขโมยดอกไม้ใครมาเนี่ย
พี่ไม่ได้ขโมยคือพี่เห็นมันวางอยู่ข้างทางแล้วมันก็สวยดีพี่ก็เลยเก็บมาให้หนูไง
พี่นี่มัน
<laughs> อุ้ย
และทุกครั้งที่พี่ลืมสัญญาที่ให้กับหนู พี่ก็จะคิดหาวิธีเพื่อทดแทน
ที่รัก เสร็จหรือยังคะ
ขอเวลาอีกแป๊บนึงนะพี่หนูกำลังทาครีมกันแดดของลิกิอยู่เนี่ย เขาบอกว่าตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะเพื่อนหนูแนะนำมาแล้วพอหนูลองใช้แล้วมันก็ดีจริงๆด้วย
โอ้โห แล้วทำไม ซื้อมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
เอ้าก็ของมันใช้ดีอะก็ต้องซื้อมาตุนไว้สิ
อืมงั้นถ้ารอบหน้าหมดเมื่อไหร่อะบอกพี่นะพี่จะเหมามาให้หนูคนเดียวเลย
โอ้ยพี่ไม่เป็นไรหรอกพี่เองก็ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านค่าอะไรอีกเงินอะเก็บไว้ใช้เองบ้างนะ
ที่รัก ชีวิตพี่มีแค่หนูคนเดียวนะ ถ้าพี่ไม่เปย์หนูอะ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินไว้เพื่ออะไรแล้วแหละ
แหมขอให้เป็นแบบนี้ไปให้ได้ตลอดเลยนะ
เมื่อก่อนไม่ว่าเราจะยากดีมีจนยังไง พี่ก็จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับหนูตลอด
ก็มันเป็นช่วงแรกๆที่เราคบกันไงมันคือช่วงโปรโมชั่นเว้ยแล้วคู่อื่นเขาก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นน่ะเรื่องง่ายๆแบบนี้ต้องให้พี่อธิบายด้วยเหรอ
ใช่ ความตื่นเต้นอ่ะมันไม่ต้องมีให้กันตลอดหรอก แต่ความรักอ่ะมันควรจะมีให้กันตลอด
หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วพี่หิวกลับบ้านไปทำข้าวได้แล้วไป
ก็จริงอ่ะเราไม่ควรที่จะพูดถึงเรื่องไร้สาระนี้อีก
มานั่งอะไรฝั่งนี้อ่ะไปนั่งฝั่งนู้นสิ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้ยินหรอ ก็เลิกกันไง ผู้ชายห่วยๆแบบพี่อะคบไปชีวิตหนูคงไม่มีวันเจริญหรอก
โถ่ย